อืมเฒ่าแล้ว อืมหลายอยู่เด้นี่ป๊าดโธ่ หลายอยู่หลายอยู่ มันมันมันอืม อืมพี่ดอกหนึ่งบอกว่าไง โอ้ยหญ้าคาแทงมือ อืม โอ้ยบายแห้งก็บ่ได้เด้แตกหัก เดี๋ยวจังปาดเทื่อเดียว เก็บซะก่อน โอ้ยพี่ หลายหนึ่งในกอพี่ไหม พี่ อื้อเฒ่าแล้วนี่ นู่นน่ะเฒ่าแล้ว อันนี้ก็เฒ่าแล้วโอ้ยหมู่บ้านบ่มาเนาะ นู่นน่ะ นี่แต่ดอกเฒ่าๆหั่นน่ะ มันอยู่ในป่า อืม แต่ดอกเฒ่าๆ พุ่นน่ะ ดอกน้อยก็มีอยู่ โอ้ย มันเห็นยากนอนอยู่ในป่าไหมพี่น้องพุ่นน่ะดอกนี่ไหม พุ่น ดอกนี้บักใหญ่นึงเฒ่าโอ้ย เละแล้วพุ่นดอกหนึงอยู่ตารางพุ่นอยู่ใต้ลงไปพุ่น เหยียบแล้วก็มีเหยียบ พุ่นพี่น้องปาดมาหลายแท้ นี่ อืม ยังไปปาดขาทีเดียวอุ้ยนี่ก็ได้ นะ ในเงาไม้นี่ไหม พี่นี่บักหลายเลย พี่ พุ่นน่ะ แม่พุ่นน่ะ ป๊าด เปิดหาเอา เปิดหาเอาเด้อพี่น้อง มันหก พุ่นน่ะ พุ่นอยู่ในนี่ เลี้ยงกันสายหลายอยู่พี่ อืม ใช่ล่ะ บัง ใบไม้บัง อุ้ย พี่ดอกหนึง สิเหยียบ โอ้ย สองดอก สิได้พอแกงแล้วเด้อพี่น้อง โอ้กระตาข่อยสิควม พุ่นน่ะแม่บักหลายหนึ่งฮะน่ะอยู่ในนี่แม่ พุ่นน่ะพี่น้อง อืมพุ่นน่ะ สิเปิดหาเอาเด้อมันหกจ้าพี่น้องขออภัยหลายๆ อืม อืม พุ่นน่ะ ดอกน้อยๆ บายแห้งบ่ได้มันมุน แตกมันหัก เห็ดอันนี้มันพลอยค่ะ อุ้ยดอกนี้บ่เอา เฒ่าแล้วก็บ่เอา พี่ เปิดหาเอาดอกเห็ดก็ได้ หกคักหลาย ไป ไปดอนไหมอุ้นน่ะดอกเทาๆ เอาไว้เป็นเชื้อซะนี่ อืมมุนยังดอกน้อยอ้อมไปนำกันคู่ เก็บยากมันอยู่คู่ มันเกิดอยู่นำคู่ใหญ่ โอ้ย ดอกน้อยๆนี่แน่ดอกน้อยๆเบิ่งอยู่โพนนี่แน่พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งแน่พุ่นน่ะพุ่นน่ะจ้าพุ่นบักหลายหนึ่งพุ่นขึ้นโพนนี่พุ่นน่ะจ้าเดี๋ยวเอามีดก่อนค่อยเอามีดก่อนมีดอยู่ในตาอันนี้อันมันอันนี้มันต้องใส่มีดจิ้มเอาจ้าพี่น้องตั้งไว้นี่ก่อนนี่มันต้องใส่มีดจิ้มเอาดินมันแข็งแล้วล่ะฝนบ่ตกฝนเศร้าตกแล้วมื้อนี้เดี๋ยวจังไปทำสะอาดตัดขาเทื่อเดียวจ้ะโอ้ยอันนี้ไหมมันสิออกมาพูดนะ ดอกน้อยก็ออกมาอ๋อเอาเสื้อมัน ดอกน้อยพร้อม อุ้ยนี่ดอกหนึ่ง เห็ดผู้วูอยู่นี่ พี่ โอ้ออกหลายอยู่ พูดน่ะ นี่แตกมืออยู่อยู่นี่ นั่น เอ๊ะดอกบักตุบักใหญ่ ต้องจิ้มเอาแล้วก็ไปเหลาขาเอา แต่ดอกตุตุ ดอกหนึ่ง ดอกบักใหญ่หนึ่ง บานแล้ว อืม มันอยู่โพ้นนี่มันออกดี นี่ดอกนึง นี่สามดอกเรียงกัน สามสี่ดอกเงานี่หลายดอก จ้าพี่น้อง เทออกใส่ถาดแล้วได้ขนาดนี้หมานคักมือนี่ กระตาหน่วยบักใหญ่ใส่กระตาหางหน่วยบักใหญ่เต็มหมอกกอก นะคะพี่น้องมากินแกงเห็ดนำกันเด้อพี่น้องจะไปล้างทำสะอาด อ่าเอาไปใส่น้ำเกลือ หรือน้ำอุ่นก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง